สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมกลับมาเจอกันอีกคลิปนะครับคลิปนี้ผมก็จะพารีวิวรถทัวร์เนาะรถทัวร์เอ่อลอรุ่งประเสริฐ ของ กรุงเทพสารคามครับผมเบอร์ที่พงก็ จะรีวิวก็เป็นเบอร์สิบเอ็ดเนาะก็เป็นรถใหม่อยู่ครับเพื่อนๆ ก็ค่ารถก็ สี่ร้อยหกสิบหกบาทนะครับผมไม่มีอาหารนะครับผม นี่ฮะ ก็จะเป็นรถสองชั้น เป็นเบาะคู่และเบาะเดียวอันนี้เป็นรอบสองทุ่มนะครับเพื่อนๆสองทุ่มกำลังจะออกครับแต่รอบของพงที่จองไว้จะเป็นรอบสามทุ่มครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาเดินเล่นใน สถานีโดยสารหมอชิตสองเนาะ นี่ก็จะเป็นพวกของรถ สมบัติทัวร์อ่ะโอเคก็ใกล้ถึงเวลารถออกแล้วครับนี่ฮะรถของของพงเนาะรถของพงรอบสามทุ่ม เป็นเบอร์สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปรีวิวด้านบนครับเพื่อนๆนี่ก็นี่ครับก็เสียงเครื่องก็ดัง ยังสะใจรถใหม่ อ่ะนี่ก็เป็นบริเวณด้านนอกครับก็ไม่เอี่ยมครับไม่มีเอ่อไม่มีสนิมไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เหมือนรถเก่าครับ อ่านี่ก็เป็นที่เก็บสัมภาระเนาะเดี๋ยวจะเดินเข้าไปในรถนะครับเพื่อนๆอ่ะก็เดินเข้าไปก็จะเป็น ซ้ายมือก็จะเป็น ผู้โดยสารชั้นล่างตรงไปก็จะเป็นห้องน้ำเนาะขวามือก็จะเป็นชั้นที่สอง เดี๋ยวเราเดินดูห้องผู้โดยสารชั้นชั้นแรกก่อนครับชั้นหนึ่งเนาะ นี่ฮะเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าคันอื่นจะเป็นเบาะไฟฟ้าหรือเปล่านะครับแต่ว่าเบอร์เบอร์สิบเอ็ดที่พงรีวิวเป็นเบาะไฟฟ้าครับเพื่อนๆฝั่งขวามือก็จะเป็นเบาะคู่ครับ ก็เบาะใหญ่ นี่ครับ นี่ฮะก็ ก็โอเคมีที่ชาร์จ โอเค นี่ อ่าโอเคเบาะก็ใหญ่ดีครับเดี๋ยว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 ไปรีวิวกันข้างบนครับ อ่ะห้องน้ำก็นี่ฮะก็อยู่ด้านล่างเนาะ ก็ก่อนเข้าก็เปิดไฟก่อนครับ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้มีโถฉี่เนาะ ครับผมมีที่ล้างมืออะไรประมาณนี้ครับเพื่อนก็นั่งจับ โอเคก็โอเคระดับหนึ่งครับเพื่อนๆอ่ะโอเคเดี๋ยวเดินมาข้างเอ่อข้างบนครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านบนเนาะ ก็เบาะเดี่ยวจะอยู่ซ้ายมือ เบาะคู่จะอยู่ขวามืออันนี้เป็นเบาะหลังนะครับเบาะหลังก็จะมีสี่ที่ครับเพื่อนๆอ่าโอเคเบาะที่พงนั่ง เลือกนั่งก็จะเป็นเบาะเดียวเนาะติดทางขึ้น นี่ฮะก็เป็นน่าจะเป็นเบาะไฟฟ้าครับแต่ว่านั่งน่าเป็นเบาะหนังแท้ครับจนหนังแบบอืมถลอกแล้วประมาณนี้ครับเพื่อนๆนี่ฮะจุดเสียที่ว่าพงแบบว่ามันน่าจะทีวีมันใช้ไม่ได้แล้วครับน่าจะเอาออกเนาะ คือมันเกะกะอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าดูไม่ได้จริงๆครับโอเคไม่เป็นไรครับผมเก็บไว้ครับ เพื่อนๆอ่ะโอเคที่ชาร์จของของเบาะเดี่ยวก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับก็จะมีไฟบอกมีมีช่องเสียบสองช่อง ที่วางขวดน้ำครับผมอะไรประมาณนั้นครับเพื่อนๆ โอเคเนี่ยครับเนี่ยมัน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 เสียบรรยากาศมากเลยครับถ้าดูไม่ได้ ถ้าดูได้ก็ถือว่ามันใช้มันใช้คุ้มครับผมน่าจะเอาไว้ครับเพื่อนๆอ่ะโอเคไม่เป็นไร โอเคมาดูผ้าม่าน ผ้าม่านรถเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยแบบต้องบอกว่าชอบมากเลยครับมันเป็นผ้าม่านเหมือนผ้าม่านโรงแรมเนาะ นี่ฮะก็ นี่ครับสไตล์โรงแรมเลยครับนี่ฮะเป็นผ้าม่านเหมือนในบ้านเรามันไม่เหมือนผ้าม่านเป็นว่าผ้าม่านในรถ รถโดยสารรถทัวร์โดยสารเนาะนี่ฮะราวก็จะเป็นราวไม้อย่างนี้เลยครับคลาสสิกครับชอบชอบ เนี่ยแอร์ก็เป็นตรงหัวปกติครับแต่ไฟอะไรนู่นนี่นั่นไม่สามารถกดได้ครับเพื่อนๆก็ปล่อยผ่านไปครับเพื่อนๆจุดนี้ไม่เป็นไร ก็โอเค ที่ใส่สัมภาระครับ โอเคก็ใส่ได้ครับใส่ได้ เล็กๆใส่ได้ครับ เนี่ยผ้าห่มผ้าห่มผมก็ว่ามันไม่ไม่หอมครับเพราะว่าไม่ได้ซีลแพ็คอย่างดีครับก็เหมือนคล้ายๆว่าใช้แล้วก็พับไว้เฉยๆโอเคก็ปล่อยผ่านครับ อ่าตัวนี้เป็น กด นวดไฟฟ้าเนาะแต่ว่ากดแล้วก็ไม่ได้ทำงานอะไรครับเพื่อนๆก็ มันน่าจะแบบเก่าแล้ว ใหม่ๆก็น่าจะใช้ได้อยู่ครับเพื่อนๆปล่อยผ่านครับผม อ่าโอเคที่ปรับระดับเท้า ก็โอเคครับไม่หักไม่พังครับ เบาะนั่งนี่ก็ใช้ได้ นี่ก็เป็น ข้อมูลการใช้เบาะไฟฟ้าเนาะ ครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวจะลองชาร์จครับ ที่ชาร์จที่นี่ก็แรงนะครับผมก็แป๊บเดียวเนาะ แป๊บเดียวก็เต็มร้อยครับผมโอเคไฟแรงครับ อ่ะโอเคนี่ก็เป็น เบาะเอนเนาะก็โอเคครับไม่ไม่มีไม่ ไม่ไม่หักไม่พังใช้ได้ปกติครับเพื่อนๆโอเคก็ รีวิวคร่าวๆครับประมาณนี้ครับก็สบายดีครับ อ่าเบาะใหญ่ ที่รองคอก็โอเคก็กระชับคอดีครับ อ่าหลับก็หลับสบายดีครับผม อ่าน่าจะหลับสบายโอเครถก็เริ่มออกแล้วนะครับผมก็ออกประมาณ ยี่สิบนาทีประมาณนั้นสามทุ่มยี่สิบประมาณนั้นครับเพื่อนๆ ครับผู้คนก็ประมาณนี้ครับน่าจะประมาณสิบกว่าคนได้ รถเที่ยวสุดท้ายเนาะ ครับผมไม่เยอะครับนั่งสบายๆเบาะก็ใหญ่ดีครับโอเค ของแจกก็เป็นน้ำนะครับน้ำเย็นๆเป็นขวดแรก ครับผม เออ วางก่อนอุ้ย ที่นี่ไม่มีที่วางน้ำนะครับต้องวาง อ่าโอเคต้องวางแบบนี้นะครับผมอืมใส่น้ำไม่ได้ครับผม โอเคอย่างที่สองจะเป็นอะไรมาดูกันครับอ่าที่สองก็จะเป็น น้ำผลไม้ครับแล้วก็ อะไรเนี่ยน้ำผลไม้อ่าโอเคน้ำผลไม้ก่อน อ่าอะไรครับ มาดูกันอ่าถั่วครับถั่วนี้แบบเออเอาไปกินเล่นได้ครับ ก็ น่าจะประมาณนี้ครับสามอย่างอ่าวางเอาวางไม่ได้อีกแล้วเอาต้องวางอย่างนี้ครับเพื่อนๆโอเคก็ได้แค่สามอย่างครับโอเครถก็วิ่งออกจากหมอชิดเนาะหมอชิดสองก็วิ่งผ่าน ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับก็ผ่าน อะไรบ้างเนี่ยครับสนามบินดอนเมืองเนาะ ผ่าน อะไรบ้างรังสิต ครับผมก็แถวแถวสี่มุมเมืองเนี่ยรถของเอ่อลอรุ่งประเสริฐเนี่ยก็จะขึ้นยกระดับนะครับเพื่อนๆยกระดับไปลง แถวแถวโรงกระสาบ นี่นี่ครับเพื่อนๆก็ขึ้นยกระดับ ไปลงแถวโรงกระสาบเนาะ แล้วก็วิ่งยาวๆกันไปเลยครับเพื่อนๆวิ่งยาวๆไปไปเห็นไปจอดอีกทีหนึ่งก็วังน้อย นี่ฮะก็ยกระดับลงตรงนี้ก็เป็นสี่มุมเมืองครับเพื่อนๆอ่ะก็มาลงแถวๆโรงกระสาบครับเพื่อนๆอ่ะโอเคก็มาเรื่อยๆครับมาจอดพักรถก็ที่ นครราชสีมาโคราชครับเพื่อนๆก็ไม่มี บัตรอาหารนะครับก็จอดจอดเร็วมากครับจอดจอดยี่สิบนาทีประมาณนั้นรถมาถึงก็ประมาณตีสามครึ่ง ครับผม ก็มาถึง มหาสารคามนี่ฮะก็ยังมืดอยู่ครับก็จอดตรงบริษัทลอรุ่งประเสริฐเนาะแถวแถว เทศบาลเมืองมหาสารคามครับผมก็ติดติดบขสครับผมเพื่อนๆนี่ก็เป็นบขสนะครับเพื่อนๆบขสเมืองมหาสารคาม สำหรับคลิปนี้ก็รีวิวคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปหน้าจะเป็นของบริษัทใดเดี๋ยวให้เพื่อนๆรอติดตามนะครับสวัสดีครับ